สวัสดีครับ ช่องนอนายช่างนะครับ มีอะไรมาแนะนำพูดคุยกันเรื่องเข้าสาย หัว เอ็ม ซี โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ เป็นหัวนี้จะเป็นตอนนี้ผมเรียกง่ายๆว่าตัวเมียขั้วลบแล้วกันครับขั้วลบ มีขั้วบวกจะเป็นแบบนี้นะครับขั้วบวกนี่ผมจะมาเข้าสายเป็น ผมใช้เป็นสาย วี ซี ที เบอร์ สองจุดห้า นะครับ แล้วใช้กับเอ่อ พอดีผมสั่งปั๊ม ตัว เป็นมอเตอร์ Universal มาลอง อ่า อันนี้ก็เป็น ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันครับ แต่ว่าลองหัดทำครับ นี่ผมก็จะหักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ หักครึ่งครับ นี่ไม่ได้สอนนะครับ แต่ว่าแบบเป็นแนวทางครับ เผื่อแบบ ใครมือใหม่เหมือนกันอะไรขนาดนี้ครับ ไอหัวนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่ครับ หัวใหญ่ต้องใส่กับบวกนะครับ นี่เป็นเล็ก จะเป็นส่วนเข้าประมาณนี้ครับ ถ้าไปอยู่ข้างใน ก็มือใหม่เหมือนกันครับ <laughs> เข้าสองตัว ผมซื้อมา น่าจะแปดสิบ แปดสิบกว่าบาทครับ รวมส่ง ถ้าไอตัวนี้มันถ้าผิด ถ้าแบบใส่เข้ามันจะใส่ไม่ได้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่จะไปใส่ไม่ได้ แหย่ไม่เข้า ต้องใส่ตัวเล็กจะแหย่เข้าครับ ครับ แหย่เข้ามาปุ๊บ มันจะมีล็อกของมัน นี่เราก็ดันเข้าไปเลยครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนครับ ตัวนี้หนีบ แต่ของผม ผมมองว่ามัน สายมันหลวมครับ มันน่าจะใส่ใช้กับสายประมาณเบอร์สี่หรือเปล่า ผมเลย cable tie ล็อกครับ cable tie เส้นเล็กล็อก ผมใช้เป็นสายสีน้ำตาลเป็นขั้วบวกครับ ก็ อาจจะเหมือน เอ ซี หรือเปล่า ไม่มีสายสีแดง ลองใช้เป็นสาย วี ซี ที ครับ แล้วก็ไขเข้าได้อยู่นะครับ เพื่อให้มันแน่น เอามันไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ขั้วลบ เรียกเป็นขั้วลบแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้มันจะเขียนว่าลบ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลบอยู่ ขั้วลบนะครับ หักคล้ายๆกันครับ ผมเห็นมีขายสำเร็จอยู่นะครับ แต่ว่า ก็พอมี เครื่องมืออะไรก็ลองมาทำดูครับ ก็ไม่ยากครับ นี่เป็นสายต่อจากแผงครับ นี่ผมจะต่อจากแผงลงมา ใส่ด้านนี้ครับ ต่อจาก ต่อจากแผงลงมา เข้าที่ปั๊ม เอ่อ Universal ที่ผม ลองสั่งจากในเน็ตมาครับ ผมจะมาลองกับปั๊มเพลาลอย เดี๋ยวผมจะตอน เทสแผงนะผมจะถ่ายให้ดูทีครับ แผงผมซื้อมาแล้วครับ เป็นแผง มือสองครับ ไม่ได้ใช้มือหนึ่ง งบประมาณน้อยครับ แต่ใช้ลองแบบประหยัดประหยัดที่สุดครับ อันนี้เราเทสข้อต่อนะครับ อืม เดี๋ยวเราเสียบไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าถ้ามันถึงกันแสดงว่าเดี๋ยวเราตั้งโอห์มครับ อันนี้เราเสียบแบบนี้นะครับ ตั้งเป็นตัวโอห์ม ใช่เป็นเนี่ยครับ เป็น มิเตอร์เป็นของฟุกครับ นี่ก็หลายตังค์อยู่ครับ นี่เราเทสกันนะมันจะลองปี๊ด นี่ครับผม สายเราเปิดหน่อยครับ แล้วก็นี่ครับ ถ้าถึงกันก็จะลองตรีดนะตั้งโอห์มครับตั้งโอห์ม นี่แสดงว่าถึงครับ เช็คทีละเส้นก็ได้เหมือนกันครับ ทีละเส้นแล้วก็แกะออก มาดูเป็นสายสีน้ำตาลแล้วก็จิ้มไปเลยครับ สายไหนก็ได้ครับเป็นจิ้มไว้เสร็จแดงก็ได้ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ ลองจิ้มที่สายสีน้ำตาล สีนี้จะไม่ดังนะครับ ถ้าสีถ้าสีนี้ดังก็เป็นเรื่องครับ อ่าเราต้องสีใส่สีฟ้าบ้างครับ ถึง จิ้มสายสีฟ้าครับ ปี๊ด อ่า โอเคครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ เลือกดูก็ได้ครับเลือกซื้อกันได้ครับตัว เอ็ม ซี ครับ เอ็ม ซี ผมซื้อมาสี่คู่ครับเพราะว่าผมใช้ เออผมวางแผนไว้ว่าผมจะใช้ประมาณสามแผง เพราะว่าแผงก็จะอนุกรมกันครับ อนุกรมเสร็จก็จะมาลงเดี๋ยวผมจะลองหนึ่งแผงแล้วก็สองแผงสามแผงเนี่ย ค่อยๆกระเถิบวัตต์ดูครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ สาระก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับก็เป็นช่องน้องใหม่ครับ ครับผมสวัสดีครับ